สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว พอดีวันนี้ ช่วงบ่ายๆเนาะ เราไปหาไส้เดือนยักษ์มาเกี่ยวเบ็ด เราก็ไปยกเนาะตามกระถางต้นไม้เรามาได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เริ่มเลยก็ลงเบ็ดไว้สี่คันนะคะ นี่นะคะเราเกี่ยวเหยื่อเนาะ เรามารอรุ้นผลงานกันนะคะ นี่เราเกี่ยวเหยื่อไว้แล้วเรียบร้อย นี่ค่ะพันเหยื่อไว้แล้วนะคะ อย่างนิดนึง กันที่สอง คันโน้นกำลังตอดกันลูกป่ามั้งนะ ปลาน้อยตอด คันที่สาม อ้าวทำไมไปติดซะแล้ว อืมตรงนี้มันมีราก ไม้ใหญ่ ใส่ต้องย้าย ย้ายไปทางโน้นหน่อย คันที่สี่นะคะเดี๋ยวเราเกี่ยวใหม่ก่อนนะคะมันห้อยๆ เดี๋ยวเราเกี่ยวไส้เดือนใหม่ดีกว่า โอเคเกี่ยวใหม่แล้ว ปลาเล็กตอด ค่อยรอดูผลงานค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะที่เราเกี่ยวไส้เดือนไว้ เหมือนเบ็ดจะไหวๆเนาะ เราลงไว้สามคันเนาะ เราใช้เหยื่อไส้เดือนจะได้ปลาอะไรเนาะ ได้เปล่าได้เปล่าอุ้ยอุ้ย ได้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 เยอะ ได้แล้วนะคะ ดึงเบ็ดก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ย เราปักแน่นมาก ดึงไม่ขึ้น เราปักเองแน่นเอง โอเคค่ะ นี่ค่ะผลงาน เบ็ดแทบหัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบหักเกือบหัก ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะคะเราใช้ เหยื่อไส้เดือนเนาะลงไว้สามคัน ยังเงียบอยู่หลังฝนตกนะคะ โอเคค่ะ ได้หนึ่งแต้ม พอทอด พอทอด <laughs> ทอดโนนเฮียเฮียออกมาเลย เปิดประตูปุ๊บ เราได้ยินเสียงน้ำบ่อยๆ ออกมาเลยท่าน <laughs> อ้วนของหนูเปล่า เนาะ เฮ้ย นี่ ห้องใคร <laughs> ระวังนะ หนูเปล่า เอ๊ะ พอดีหนูเลย พอดีอิ่ม โอเคค่ะ ก็ได้หนึ่งแต้มนะคะสำหรับเหยื่อไส้เดือนยักษ์ของเรานะ นี่ค่ะที่เราเกี่ยวเบ็ดเนาะไส้เดือนยักษ์ ก็มีเหยื่อสำรอง โอเค กับบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ชิวๆเราก็ไปยกไส้เดือนเนาะ ตามใต้กระถางนี่แหละ เพราะว่าเขามีตัวใหญ่ๆ <laughs> เนี่ยเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ตามใต้กระถางที่เรานั่นเราไม่ต้องขุดเนาะ เพราะว่าเขาจะอยู่ตามใต้นี้เลย ถ้าเรายกเจอก็เจอเลย เขาจะมีตัว ตามกระถางต้นไม้เรานี่แหละ อย่างเงี้ย ถ้ามีก็จะเจอเลย เนี่ย เห็นปะ เขาจะมีแบบชื้นๆแฉะๆ อันนี้ฝนตกบางทีไปหาที่ถนนก็ได้นะคะ ถนน น้ำท่วมรูเขาจะขึ้นมา เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย เราได้อันเนี้ยตัวใหญ่ เห็นรอยไหมคะเนี่ย เขาจะลงรูเขาจะขึ้นรูมา ในบ่อเรานะคะ โอเคค่ะ มีแต้มนี้มื้อนี้เราก็ได้หนึ่งแต้มนะคะสำหรับเดือนเหยื่อไส้เดือนยักษ์ของเรา กับผลงานนะคะ ปักเบ็ดช่วงฝนตกเนาะพำพำ <laughs> โหนอนเฝ้าเลยวัด <laughs> แหม เออเดี๋ยวเย็นทอดให้กินโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดมาหาเรื่องไงเนี่ย นะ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  แม่ไม่ต้องทำเขาเนาะเนาะ วัน วันเข้าบ้านก่อน วันจะจับเขียดแล้วไปไหนล่ะ ไปเข้าบ้าน ให้ตัวแสบเข้าบ้านก่อนนะคะอุ้ยลื่น แมวลื่น รองเท้าเปียกไงลื่นเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเช็ดก่อน มันลื่นหนูเปียกอ่ะ เดี๋ยวพี่แกะปลาก่อน โอเคค่ะก็ หนึ่งแต้มนะคะสำหรับ หมายนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวแกะปลาก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ กับบรรยากาศนะคะ บ่ายๆวันจันทร์เนาะ โอเคค่ะ เมนูมีมื้อนี้เราก็รอดไปหนึ่งมื้อ สวัสดีจ้า มาดูดิ ไปตลาดนัด กลับมายังไม่ทันไรเลย ดูดิ เราไปดูที่เบ็ดเหมือนจะมีปลาติดอีกแล้ว วันเราพี่กัน นี่นี่คว้ารองเท้ากอดเลย ดูสิคะ ตัวนี้เราเพิ่งใส่ถุงไป แช่ตู้เย็นเมื่อกี้ เหมือนจะมีปลาติดเบ็ด ที่เราเกี่ยวซ้ำใหม่แต่มันคนละคันกันเนาะ นุนุนุอันนั้นน่ะมีติดอีก เอ๊ะรอบนี้เป็นปลาอะไร ดูสิคะ ไหวๆ น่าจะปลาตะเพียน อืม เดี๋ยวเราลองดูซิ เดี๋ยวยกดูเลยนะคะ โอ้ย บางกล้อง กี่ไปตลาด ยังไม่มีเลย เดี๋ยวเราอึบ อันนี้คนละคันกับเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้คันโน้น ที่เราปักใหม่เนาะ ที่เราเกี่ยวเหยื่อใหม่ที่ได้ นี่เราไปตลาดมานะคะ ไปซื้อของมา เห็นเป็ดไหวๆเนาะ จอดจอดรถเมื่อกี้ ของเราปักเลยคือ เดี๋ยวนะ อีก นี่ค่ะ อีกหนึ่งแต้ม มันตอดเปล่า ตอดหรือติด เดี๋ยววางอันนี้ก่อน หนึ่งแต้มนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ อันนี้น่าจะตอดเนาะ อ๋อ ตอด ตอดอยู่ ตัวน้อยตอดเหยื่ออยู่ นู้นนิ่งเลย คันนู้นนิ่ง ดูดิ นิ่งสนิทสิทธิ์สายหน้าหรือเปล่า ดูสิคันนี้ทำไมมันนิ่งจัง อ๋อ เหยื่อยังอยู่นิดนึง แต่ก็ลอยเอาไปพันหญ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแกะปลาตัวนี้ก่อนนะคะ ได้อีกหนึ่งแต้ม โอเค ปักช่วงหลังฝนตกมาดีแท้ <laughs> ได้อีกหนึ่งนะคะ วันเราได้อีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ได้อีกแล้ว คนละตัวกันเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราไปก่อนไปตลาดเมื่อกี้ติดแช่ตู้เย็นไว้ละ อะไรอ่ะ จะเล่นบอลพี่อะไม่ได้นะ พระนครพี่งามงาม อะไรของหนู นี่ค่ะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะคะที่ได้ก่อนไปใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ ไซส์พอๆกัน ขนาดเดียวกันเลย <laughs> แต่ตัวนี้น่าจะใหญ่ น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกัน โอ้เท่ากันเป๊ะ เกี่ยวไงอยู่อ๋อมุมปากเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะเป็นนั้นว่ารอบนี้ ปักหลังฝนตกใช้เหยื่อไส้เดือนเนาะ ติดดี พี่เพชรเราได้อีกแล้วมือนี้ โอเคนะคะสำหรับ อีกหนึ่งแต้มของเราวันนี้นะคะ อีกคันหนึ่งกำลังตอดตอดอยู่ นี่ค่ะเหยื่อเรายังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราเอาไปเกี่ยวต่อนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ คันเก่าเนาะ มันขาดยังไงไม่รู้มันขาดอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ขาดยังไง ขาดเหนือน้ำ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปนี้เดี๋ยวเราไปปักที่เดิมนั่นแหละค่ะใกล้ๆกันเวลาดูกลางคืนจะได้ดูง่ายๆใกล้ๆบ้าน ฮะหนู สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยดิปลาหนูเปล่าห้องเพชรห้องเพชร ของหนูเองห้องเพชรเอง อ้อนอ้อนอะไรล่ะ เดี๋ยวพี่ทอดให้ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้โอ้เขาหมั่นเคี้ยวเรา เขาอยากจะไปจับปลา อืมโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กับ การกู้เบ็ดของเรานะคะ ปักก่อนไปสัก เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าเนาะได้หนึ่งแต้ม แล้วเราไปตลาดมาแล้วไปห้างมาเนาะไปซื้อข้าวแล้วตลาดนัด ก็เลยได้อีกหนึ่งแต้ม ตัวใหญ่กว่าเดิมนิดนึง มันจะมีตอดตอด ดูสิ <laughs> สามแต้มได้ไหม ปักข่าวเดียว น้ำขุ่นๆอืมอืม ดูสิ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะตอด โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีจ้า ใส่ถุงก่อน